สวัสดีครับ ผมสุซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน ซึ่งโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติส่งท้ายรอบเดือนนี้มีความเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับจะไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปและกระชับมิตรทีมชาตินะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเกมคู่เอกระหว่าง2ชาติชิงแชมป์กลุ่มเพื่อ คว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายสกอตแลนด์เปิดบ้านพบเดนมาร์ก คู่นี้วัดกันโดยตรงนะครับโดยสกอตแลนด์ต้องชนะสถานเดียวฟากเดนมาร์กขอแค่ไม่แพ้ก็จะคว้าแชมป์กลุ่มโดยทัพตาตั้นชื่อชั้นศักยภาพอาจจะเป็นรองนะครับแต่เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านยังมีโอกาสพลิกสถานการณ์กลับมาได้เพราะฉะนั้นเชื่อว่ามีลูกฮึดและบรรยากาศเสียงเชียร์จากแฟนบอลยิ่งทำให้พวกเขามีความคึกคักมากขึ้นวันนี้แกนหลักอย่างสกอตแม็กโทมิเนเชอาดัมจอห์นแม็กกินรูอิสเฟอร์กูสันต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับเจอกับทางเดนมาร์กนะครับซึ่งชื่อชั้นอาจจะดูดีกว่านะครับแต่การที่ล่าสุดพวกเขาไม่ชนะเบลารุสทิ้งโอกาสแชมป์กลุ่ม ไปทำให้พวกเขาเล่นกันแบบมีความกดดันมากขึ้นนะครับและเกมนอกบ้านมาเยือนแบบนี้เชื่อว่าไม่ง่ายยิ่งแนวรุกชุดนี้ของทัพโคนมค่อนข้างฝืดนะครับนักเตะอย่างคริสเตียนเอริกเซนโยนาสวินและราสมุสฮอยรุ่นต่างฟอร์มตกนะครับแล้วก็เกมรับช่วงหลังก็ใช่ว่าจะเหนียวแน่นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้โคนมบุกมาคมบางๆผมแนะเชียร์2หน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าตาตั้นในบ้านมีลูกฮึดเสมอนะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรืออาจดีพอถึงขั้นเบียดเอาชนะได้เชียร์สกอตแลนด์นะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับเป็นเกมระหว่างญี่ปุ่นเปิดบ้านพบโบลิเวียศักยภาพชื่อชั้นของทัพสมุไรน้ำเงินดีกว่าเยอะมากนะครับและยามเล่นเกมอุ่นเครื่องบ้านตัวเองพวกเขาเอาจริงเอาจังจัดเต็มเสมอนะครับการจัดทัพกุนซือฮาจิเมะโมริยาสึอาจจะมีการปรับอยู่บ้างนะครับแต่เชื่อว่าแนวรุกจะใช้ อายาเซอูเอดะ ทาคุมิ มินามิโนะและทาเคฟุสะคูโบะคอยเข้าทำประตู เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าเกมรุกยังหวังผลได้เจอกับทางโบลิเวียนะครับซึ่งกำลังเตรียมทีมเพื่อทำศึกเพย์ออฟฟุตบอลโลกนะครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องของศักยภาพเป็นรองพอสมควรและอย่างที่ผมเรียนอยู่เสมอนะครับว่าโบลิเวียเป็นชาติที่เก่งเฉพาะยามเล่นในบ้านบนพื้นที่สูงแต่ถ้าออกมาเล่นนอกบ้านเมื่อไหร่พวกเขาแทบจะกลายเป็นคนละทีมผลงานแย่จัดการยืนระยะไม่ดีนะครับยิ่งต้องเดินทางไกลข้ามทวีปมาเอเชียแบบนี้เชื่อว่ามีปัญหาเรื่องของการปรับตัวการเตรียมทีมเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อให้โจทย์เปิดมาค่อนข้างแพ้นะครับแต่เชื่อว่าวันเวบุกของทางเจ้าถิ่นนะครับหากไม่ใช้โอกาสเปิดกันเองเชื่อว่าญี่ปุ่นจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์ญี่ปุ่นนะครับในคู่นี้นะครับ2คู่ในคลิปนี้โปรแกรมฟุตบอลทีมชาติส่งท้ายวันอังคารนี้นะครับเชียร์สกอตแลนด์และญี่ปุ่นขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ